เป็น artist เราจะทำเหมือนธรรมดาชาวบ้านเขาไม่ได้ artist
ท่าเซ็นนะคะ จะเป็นท่าขา
เฮ้ยไลฟ์สด
ไลฟ์สดในเพจ
โอ้โห ไลฟ์อ่ะ ปิดเลย
ไม่ทันแล้วค่ะ เขาบอกพี่แตนน่ารักจังเลยข้างหลัง
เร็วอีก
ทอแลนี่หลอกใช่ไหมเนี่ย
อยากได้จังเลยพี่ฝนในเพจเขาว่าอย่างนี้เราจะเล่นเกมไหมคะ
ทอแล
ทีมพี่เองนะคะในแฟนเพจนะคะนี่
ไม่เชื่อหรอกไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์ไหนไหนดูดิไหน
พี่แตนก็มีอีกค่ะพี่แตนก็มีอีกเขาว่างี้
เอายังไม่เห็นตัวอักษรสักอันเลยนะ
ไม่โน ให้มันแห้งกันนะคะ
วันนี้พี่แตนใส่เสื้อน่ารักจังเลย
ทอแลไม่มีหรอกไลฟ์สดอะ
ขอบคุณค่ะ นี่พี่แตนเซ็นอยู่ ถ้าเกิดว่าแฟนๆคนไหนอยากได้นะคะ มาเล่นเกมในแฟนเพจนะคะ
ทอแลเนาะจริงๆพอเลยพอเลยหลอกฉันไม่ได้หรอก
Facebook ทีมพี่เองนะคะ นี่ พี่แตนเซ็นเองกับขาเลยนะคะ
กับ
มือ
อ๋อ
ขาที่ไหนล่ะไม่ใช่
ขาอยู่นี่
นี่นะคะ เป็นท่า วันนี้ไปเจอกันที่ฉะเชิงเทราจ้าเดี๋ยวกำลังไปแล้วล่ะค่ะทุกคน
โอ้วางบ้านคุณคนเดียวได้เลย
มโน มโนเก่ง จริงๆ
ถามมากมาก
ทำไมเมื่อกี้ไม่ไปฟังท่านพ่อเทศนาหวานๆได้ยินไหมเมื่อกี้ใครเข้าไปบ้างนี่สองคนนี้ได้ยิน
มีอะไรอยู่
ไม่สนามไฟ
ไอ้หวังแกต้องไปฟังท่านพ่อ